เอาพูดเลย
ออกเดินทางครับ
ไปไหนครับวันนี้
ลาบาดอ
โอ้ เสียเลยคลิปกูไอ้เหี้ย เอาหันมา
พร้อมลุยครับ
เออผมเลย
ตีตามไต ตีฝั่งไหนก็ได้ไตบอก แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบไตบอก
โดน
ปาโดยังไงมาแล้วยังไง
เฮ้ย เย็ดแม่แม่นจริงว่ะ
แล้วมาแล้วเดี๋ยวผมกล้องก่อนแป๊บนึง
เอาเลยเว้ย
เปิดกล้องยังเพื่อน
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ขอตะขอ จะดุหน่อยเพื่อน
ตะขอตะขอเบียร์ เอาไตแกจะเอาเอาขึ้นมาไต โอเคเอาเกี่ยวปลาให้
เอาหลุด
เอา
เอาไตจะเอาตะขอ
ไอ้ยา หลุดได้เพื่อวะอืม
มั่วหมดนี่พูดไม่ติดกันแล้วนะ
โอ้ย
ติดของเบียร์ด้วย
โอ้ยแก้มบางโอ้
เฮ้ยเอาแต่ขอเกี่ยวเพื่อนดิ
โอ้ย
ยกขึ้นมาเลยยกขึ้นมาเลย
ยกไม่ได้เดี๋ยวรุด
เอา เอา
เฮ้ย
มาแล้วติดมามั่วหมดเลยพูดติดมานี่วะ
เดี๋ยวมึงแก้มบางว่ะ
เออไม่แน่
ร่อนพาไปเกี่ยวที่เดียวหมดเลย
ชิบหายนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเราเราปลดอันนี้ก่อน
ไอ ไอลูกอมอยู่นิ่งๆก่อนลูกอมอ่ะ
หายแล้วจริงไหม
หมาย
ได้แล้วเว้ยหกแปด
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาว่ะกูไปถ่ายรูปให้กูหน่อยดิ
ลูกอม ลูกอมอยู่นิ่งๆก่อน
เดี๋ยวไม่ถ่ายคลิปให้กูเลย
ไม่ถ่ายเบอร์กูถ่ายไปแล้ว
ถ่ายรูปให้กูหน่อยดิ
เอาเดี๋ยวจะเห็นหน่อยแต่คลิปหน่อยแต่คลิปบนหน่อยโอ
คลิปหน่อยถ่ายคลิปหน่อย
อย่าหลุดเว้ยหลุดกูโดดน้ำเลยตัวเนี้ย
้ย เออเอานะ
รถที่ว่า
เอานะ
เออ ไม่ทำให้เพื่อนผิดหวังย้ำอีกทีนึงเอา
ดอตรงนี้ตั้งนี่มันลงก่อนได้เปรียบจริงเนี่ยดอ
จริงจริงจริง
หนูมาแล้วมาแล้ว
ปลาอะไรวะ
บอสบอสดูด้วยบอส
มึงอยู่ท้ายซีว่ะ
อินซีว่ะหกแปด
เว็บคอนนะ
บอสเปิดซิงว่ะ
อินซีเว้ย นี่พี่บอสอินซีแล้วอ่ะนี่
บอสอินซี
<laughs> นี่
โอ้ยไส้แปดตัวเนี้ย
แปดตัวโล
ไอ
แล้วมึง สลัดมึง
ได้เอ็นซีตัวไม่สนใจกูเลยนะไอ้สันนะ
เอา
อย่างนี้เล็กกว่าเบียร์นี่หว่าต้องผูกหางมัน
ติดไหมเอ๋
ฮะ
หลุดหลุดไหม
ยังไม่หลุดตีเพื่อน
อ๋อนี่ถ่ายให้อยู่ เหลือแต่กูแล้วทีเนี้ย เขาได้กันหมดแล้ว
ได้กันหมดแล้ว กินซีแล้วเอ๋
ตัวใหญ่กันนะ ปล่อยลงพื้นอ่ะ
ติดซังอยู่เมื่อกี้
ไม่เอปล่อยลงพื้นอ่ะ
ปล่อยลงพื้นหมด
แหมอันเทก้าได้ลั่นแล้วอ่ะ
นี่
ไม่น่าใช่อินทรีว่ะเบสมาเลย
อุ้ยโฉมงาม
เสียด เสียด
อุ้ยเสียใจ
โอ้ย
อืม
เองดีวะ กูมัดหางอยู่เนี่ย
ไอ้ขี้มันใหญ่ให้ผมหน่อยดิ
เทียบอสนะ โดน
นี่ รอบลำแล้วรอบลำแล้วบอส ลงไหน
รอบแล้วครับ
ดอกไม่ต้องหรอก
ผมก็โดนครับผม
กอดดอกตัวเท่าปลาดอโอ้โหเฮ้ย
ตัวเดียวครับ
ลองวางหัวเพื่อนดอก
เออตั้งที่พื้นไว้เดี๋ยว ได้ยิน
เห็นไหมดอกตัวแรกก็ไม่หลุดไงตัวต่อไปเลยขึ้นมาไง
เดีย
โอ้ยมาแล้วเว้ย
เดีย
ได้ทีเอาใหญ่
ตัวเท่าปลาดอเห็นไหมทำของนู้นมามัดไอ้เหี้ย
เอาปลาโดว่ะ
ว้าวโดนแล้วเปิดกล้องแล้วเปิดกล้องแล้วครับ ต้องปล่อยปลา
ดอแน่เลยว่ะ
หน่อยก็เลย ไม่ใช่มั้ง
ดอขึ้นมากินถึง เหนือน้ำเลยไอ้เหี้ยถ้าใช่นะกูจับควัดหัวเรือเลยเดี๋ยว
นี่เฮ้ย
เอ๊ะ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ใครว่า
จับสายดี
ลูกเสียดดอเอ้ย
เออเอาซะ
อ๋ออย่างนี้ก็ได้แล้ว
เชื่อมั่นในสายชาย
ใครถ่ายรูปให้กูเท่ๆอุ้ยเหยียดไม้พูดถึงรูปเท่ๆรูปถึงรูปเท่ๆสามดอกพออุ้ยมาก
โอ้ยสีแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
เว้ย
มีไซส์มีไซส์ว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยมีไซส์เกยถ่ายรูปคลิปทีเพื่อนถ่ายคลิปให้เพื่อนทีเพื่อน
มีใจว่ะ
อาจจะเป็นครั้งนี้ครั้งสุดท้ายที่ได้มาเพื่อน
นานได้ยินไหมเพื่อน
เอาไทยอยู่
มีไซส์ว่ะ
มึงก็รีบยักดิเพื่อน
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
เอ้ยอย่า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 โอ้เธอเหมือนเจี๊ยบ โอ้โหยึดแม่ให้ดีนะ
เห็นป่ะตัวมันใหญ่เพื่อนต้องนั่งยักษ์อ่ะ
เฮ้ย
ยืนเมื่อย นี่มึงว่างวะจับคันให้กูเทียกูจะลงไปอุ้มนี่
ไอ้ยาเอ๊ะจำไม่ดีเอ๊ะ
อายา ลงไปอุ้ม
โอ้ยเฮีย
มาเร็ว มาเร็วมาแล้วอินซีอินซีอินซี
ไม้หักเลยสัตว์
อะไรฮะ
เอ๊ะ
เอาล่ะ
เอาดิ เดี๋ยวดิ
หักหัก
<laughs> เอ้ยสาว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 สายสาวสายออกมาเลย
เ
กูบอกแล้วมันมี
เอานี่เอานี่
ออ
ไซส์
ดีใจว่ะ
โอ้เจ็บแหมไอ้สัตว์
มีไซส์มีไซส์
สาวเลยสาวไปเลย
โอ้เจ็บแม่มันบาดมันจะบาดกูดิ
เออ
ดีมึงมีถุงมือพอดี
เปิดเปิดหน้ารอกไว้ก่อนเปิดหน้ารอกเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะวิ่ง
อินซีอินซีกูเห็นเลย
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
หลอกเลยเนาะ
ดอ
เดี๋ยวไม่ผ่านแล้วปุ๊บเดี๋ยวไม่ผ่านแล้วไม่ผ่านแล้ว
โอ้โห
อย่าใช้แล้วนะค่ายนี้
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่พื้นนี่กูถ่ายไว้ได้โปรโมทด้วย
แบบ
เด็กเด็ก
ของใหญ่ไงเพื่อน
อะไรนะอะไรนะบอสรุ่นอะไรนะ
ได้ไหมกูต้องเองไหมเพื่อนไหวปะ
หลุดแล้ว
เนี่ยถึงนั้น
ไม่ใช่
เสียดเสียด
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
เอ๊ะ หันหันโลกมันไม่ให้ดูหน่อยดิอยู่ไง หันมาดิไอ้บอส
เออ ได้คอนเทนต์เลย
เร็ว ยกหน่อย นี่โอเค
เปลี่ยนฝั่งเลยอ่ะ
อยู่ไปทำไม เฮ้ยเปลี่ยนฟังเหมือนกันใช่ไหม อยู่ฝ่ายนี้หมดแล้ว
นี่นี่ นี่
ดอแน่นอน
อะไรอ่ะ
สไตล์นี้
เดาเปล่าวะ
ดอแน่นอน
เฮ้ยอาจจะไม่ใช่ก็ได้
เฮ้ยไม่ใช่มันต้องแก๊กแก๊กอ่ะ
กองเลยเดี๋ยวปิด
ปิดกล้องก่อนพอปลาดอถึงรีบปิดเลยเนี่ยดอ เป็นเฮียอะไรเนี่ยวันนี้ได้แต่ดอเนี่ย
ใช่เปล่าวะ
ขี้เกียจหมุนแล้วนี่
อิสระเปล่าวะ
เอ๊ะปุ๋ยเมื่อยต้องหมุนเทีย
อัดไม่ขึ้นเลยเพื่อน
ไหวแล้วดอตั้งเพเลยดอ
นี่ นี่นี่ปลาครับปลาครับ
รอบนี้รอบนี้เป็นไงครับผมขอสัมภาษณ์หน่อย
ปลาครับไม่ใช่ดอแน่นอนครับ
กดที่
ไม่ใช่ดอแน่นอนครับ น่าจะ ปลาลีน
อะไรนะไปยีแบนบอก
ปลาคุย ปลาหยีเบน
ปลาดอเนี่ย
ใช่เหรอ
เออ
ใช่เหรอ
อุ้ยใช่มั้งดูหนักเนาะ
เออ
ไม่ไม่มันในนี่ มันเบาเลยเลย
เอาก่อน
มันหนักช่วงแรก
สวนน้ำหรือเปล่า
นั่นน่ะดอจริงยัดแม่
จริงไง
เสียงดอ
เอา
พ่อกูตายยัดแม่สองลำตัว
เอาบอสติดของมึงมาไงบอส
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
สามต้นไปเลย
งานกูหน่อยถ่ายติดกล้องเชือกติดเชือกว่าปลาไม่ได้อีก
เฮ้ยกดกล้องยังไงวะ
ไอ้ มาแล้วว่าไม่ต้อง ไม่ต้องหยิบตะขอก่อนนะ ระวังเชือกเอาบอสบอสเอาตะขอมัดให้เบียร์เกี่ยวเชือกให้ก่อน
เออเกี่ยวเชือกเข้ามาดีดิบอส
เดี๋ยวกูเกี่ยวมันเองว่ะเย็ดแม่เดี๋ยวมัน หนาว มึงอย่าเพิ่งงัดขึ้นมาดิ หมุนเรื่อยๆก่อน เอาขึ้นมาอันนี้
ไหนวะ
นัวมานะ อย่าแรงอย่าอย่าเหยียวแรง
เปลี่ยนนะ ยอ
โคตรดอยัดแม่
อะไรกินแตงโมฮะ
หัวทิ่มเลยไม่ใช่ตัว
ขอเล่นมา
ดอแน่เลยดอก
เออ มาดอที่ดอ หัวทิ่มลงมาเลยเมื่อกี้เพื่อน
อืมดอจริงไงดอดอห้าแล้วเนี่ย เย็ดแม่ห้าดอตัวแล้วกูนี่
เปิดปลาเดิมเลยดอก
โอ้ยขากูขากู
เดี๋ยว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 
อะไรของแตงโมวะ
น่ะ โอ้ยโอ้ไม่ตีหัวด้วย
อืมอืมเย็ดแม่
มันกินเต็มลำเลย
ตี ตีแก้เคล็ดเหรอ
เดี๋ยวแก้เคล็ดก่อน โอ้ยเรือ มึงบัดงัดออกมาเร็วงัดตามเบ็ด มามึงงัดให้ มึงจับไว้ มึงระวังตาเบ็ดนั่นมัน โอ้โหสัตว์กินซะเต็มกลืนเลยมึง เฮ้ยมึงจะล่วงไปเอาอะไรเพื่อน เดี๋ยวมันสะบัด เอาบัตรนะบัตรได้หลุดเออ
อ่าพี่บอสเอาจริงวะวันนี้บอสมาติ๊กอย่างเดียววะ
เย็ดแม่
โหตัวใหญ่ใช่ไหม
เย็ดแม่ตัวใหญ่ไปเลยดอปลาดอ บ้าเปล่า
ได้โชคดีกับหอยกรี
เออ เอ็น ซี
มึงบ้าเปล่ากินแต่เบ็ดกูอะ
เอ็น ซี ห้าสิบไอ้บอส เอ็น ซี ห้าสิบอะ
เหลือยี่สิบแล้วตอนนี้
ของชอบปลาดอ
เพื่อปลาดอถูกใจสิ่งนี้อ่ะ
อุ้ย โดนแล้วเว้ย
โอ้ยไม่ใช่ดอแล้วรอบนี้ไม่ใช่ดอแล้ว
ไม่ใช่ดอว่ะ
ไม่ใช่ดอแล้วถ้าดอก็เกี่ยวข้าง
มาแล้วว่ะเพื่อนกู
เหยียดแม่ถ้าขอห้ามหยิบก่อนนะ
ขาวขาวมาแล้วขาวขาวมาแล้ว
นี่นี่บอสเอาแล้วเหมือนนี่นี่ นี่
โอ้
โอ้ยสากว่ะ
เฮ้ยปุ๋ยระวังมันมัน ระวังสบาย
ว่าปุ๋ยปลาสากว่ะ
ขากูขากู
ยกขาไปก่อนนี่
ยกขาไปไหนอะ ใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวกูขวนให้เออ
เอ๊ะ ว่าที่
ดอกนึกว่าปลาโดแล้วเห็นขาวขาวน้ำตาลน้ำตาล
ช็อตนี้ได้สองตัวเลยว่ะไอ้บอสด้วยตัวหนึ่ง
บาดอยู่นั่นเนี่ยเย็ดแม่
อะไรอ่ะ
ดับเบิลดอ
นี่นี่
โดนอีกแล้ว
นี่
ดีจริงว่ะ ปุ๋ยกู
ดอละลาวดอ
กลางน้ำอ่ะ
ดอดอ
ว่าได้ว่าแบบ
ว่าสากว่ะ
ไม่ นู่นนี่เนาะ นี่เหมือนเลยเหมือน
แต่แล้วขาวแล้ว
ดอ
ใช่ไหมเบียร์
ได้ได้
รู้ทุกอย่าง
ไม่รู้อย่างเดียว เอาละ
กูไม่ได้พูดอะไรเดียวเพื่อน นี่นี่นี่ปลาเรานี่ปลาแล้วเพื่อนเรานี่ปลาแล้วเพื่อนเออ
โอ้ยมาแล้วว่ะ
ตีปิดกล้องแล้วเปิดกล้องแล้วนี่ปลาแล้วเพื่อนไม่ใช่ดอแน่นอน
มาแล้วเว้ย
ไม่ใช่ดอแน่นอนครับ
เหนื่อยครับเหนื่อยครับเหนื่อยมาว่ะมาว่ะ
มาแล้วเว้ย เอาเว้ย
ถ้าดอแล้วกูกูเลิกแล้ว
อย่าพูดไปดิ โอ้ย
ดอกเก๋า
เดี๋ยวว่า
ไม่ใช่ดอก
นัวกุดดอก
ตองอ่ะ
เก๋าอะ เก๋าเก๋าเก๋าอุ้ยเก๋ากูไม่กลัวหรอก
ไปไหนหมดเนี่ย
อยู่เนี่ย
อืม
โอ้เล่าเอ้ย นี่
โอ้
นี่ปลาเนี่ยปลาเพื่อนปลา
ไม่เข้าวังวังปลาเก๋าแล้วอ่ะ
เฮ้ยปลาเลยปลาเลยปลาเลยลูกกองกองเบา
ปลาปลา
วังปลาเก๋าหรือเปล่า
ใช่เหรอ
เออ
ปลาที่ว่า
เบา
ปลา
มันไม่ขึ้นเลยนะเพื่อน
เฮ้ย
ตัวมันใหญ่ไง
ปลาไหมวะ
กองเบา
อ่า เออแค่ดึง
ใช่เรือมันขยับ
แล้วเหรอ
เออ
คนตลาดพาบางคนนี้หรือเปล่า
ผ่อนลงไปเอา
กูนึกว่าช่อนเลเลย
ต้องเดินมาก็เห็นเราอ่ะ
ช่อนเลได้ช่อนนา
อ่าไม่ว่าจนนอนก็ดู
ช่อนหลอกช่อนหลอก โดนปะ
ไม่
โดนแล้วดิ อ่ะ
ปลาดอยไม่ปลา
เอ๊ะเดี๋ยวร้อนเรา ไม่ลอยไม่ลอย เดี๋ยว มึงอ่านตั้งนานแล้ว
เอาหลุดเว้ย
หลุดไหม
หลุด
โอ้กัดดีจริงว่ะ
ดีเฮียแล้วกองหิน
ก็มามันกำลังว่างอยู่
งางเหรอนะ
นี่ เย้ สุดยอด เดินทางกลับแล้วครับ นี่ โอ้เดินทางปลอดภัยเพื่อนๆ นี่